ไปวันนี้ไปหาหมอดูเว้ยได้ข้าวอะเล่แมนเล่แมนจังมาจากเมืองจีนหมดเลย ไปหาหมอดิ ไอ้หวัดดีค่ะสินแส
ว่าไงอะลูก
ไอ้ ดวงไม่ค่อยดีวันนี้กายมาแหล่ดวงนี้
ดวงเป็นอะไรอะลูก
ไอ้แป่เบยตาย
แม่เบอร์ลาวอะลูก
เจียดเปรต
เบอร์ลูกเสือไม่โต๊กเองอะลูก
เจียดดิ
โอ้เจียดอะลูกนะโอ้เจียดใจอะลูกไปจอดไกลๆไปจอดอะไรมันเจียดใจอะลูกเออเทียบเบียดลูกเจียด
แล้วแต้มเดียวนี่
ไอ้ยาปาดเลยนะลูกนะ
ปลา
ถึงมีเรื่องไหนมาพอลาลูกวันนี้
ปลาตั้งแหลกไอ้ว่าเนาะ ถ้าอย่าไปไม่ใช่ต้องเสียตังค์นี่
ไม่ต้องเสียตังค์ลาลูกนะ
มาเล่นี่ว่ามีแควนไหม
โอ้ยแควนไหนยืนมือมาลูก
มือไหนมือซ้ายมือขวา
มือจ่ายไม่เอาลูกไม่กี้ลูก เอามือขวาลูกมือขวามือจ่ายไม่กี้ จะเดี๋ยวท้ายชอแท้โว้ยจะท้อแท้โว้ย โอ้ยนี่เกณฑ์ลูกเกณฑ์ลูก
มีไม้แควนมีไม้
มีไม่ได้ลูกเพราะว่าปัวมึงไม่ให้มีลูก เบอร์มีปัวแล้วถึงอาจจะมาแล่หมอ ถึงมีอะไรตามกูมารต้องพอได้นะลูกนะกูมารต้อง
นี่กูมารต้อง
กูมารต้องพอลูก
สาธุกูมารต้องสาธุ
อุ้ยซ้ำตัวตรงๆไอ้ลูกนะแล้วมีอะไรไอ้พอช่วยอะลูกเกณฑ์บายมีอะลูกนะ
เกณฑ์บายเหรอ
บ่ายสองบ่ายสามลูกเกณฑ์บายยังอะลูกนะ
ไอ้มันผู้ลาวเป็นบายเหรอ
นอนนะลูกลูกนอนทุกวันนะลูกนอนกลางวันนะมั้งอะลูก เอาลูกเอาในกลางคืนนะแต่ลูกนอนไม่รับ
ไอ้เกรงใจนี่ผมว่าไหวนะ
ลูกเชื่อพอได้ลูกเอา
ไอ้แล้วเหมือนเปรตผม